สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระดีๆมามอบให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคย รีบหามากิน แพทย์เผยแปดอาหารยิ่งกินยิ่งห่างไกลมะเร็ง มะเร็ง โรคที่ใครได้ยินก็ถึงกับเบือนหน้าหนี ไม่อยากจะทำความรู้จัก เพราะเป็นโรคที่ใครหากเป็นแล้วนั้นจะทรมานจนไม่อยากจะพูดถึงจริงๆทั้งนี้สาเหตุการเกิดโรคมะเร็งนั้นเกิดได้จากหลากหลายปัจจัย ดังนั้นวันนี้ทางช่องของเราขอนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับศัตรูของมะเร็ง นี่คืออีกหนึ่งวิธีการป้องกันในการเกิดโรคมะเร็งที่คุณก็สามารถทำเองได้ เพียงแค่รับประทานอาหารต่อไปนี้ หนึ่ง ศัตรูของมะเร็งกระเพาะอาหารคือกระเทียม สอง ศัตรูของมะเร็งตับคือเห็ด สาม ศัตรูของมะเร็งตับอ่อนคือบรอกโคลี สี่ ศัตรูของมะเร็งปอดคือผักโขม ห้า ศัตรูของมะเร็งลำไส้คือหน่อไม้น้ำ หก ศัตรูของมะเร็งเต้านมคือสาหร่ายทะเล เจ็ด ศัตรูของมะเร็งผิวหนังคือหน่อไม้ฝรั่ง แปด ศัตรูของมะเร็งปากมดลูกคือถั่วเหลือง ดังนั้นเราจึงควรหันมาบริโภคศัตรูของมะเร็งนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สิบเอ็ด วิธีง่ายๆห่างไกลจากโรคมะเร็ง หนึ่ง ดื่มน้ำที่สะอาด การลดสารที่ก่อตัวที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งวิธีหนึ่ง คือการดื่มน้ำที่สะอาด จากการศึกษาที่เพิ่งค้นพบใหม่จากสถิติของสถาบันมะเร็งพบว่าการดื่มน้ำสะอาดจากเครื่องกรองน้ำนั้นจะดีกว่าการดื่มน้ำจากขวดน้ำพลาสติกที่มีคุณภาพน้ำต่ำกว่ามาตรฐาน และจากการศึกษาของสมาคมสิ่งแวดล้อมพบว่าการเก็บรักษาน้ำในเหยือกแก้วหรือภาชนะสแตนเลสจะดีกว่าการเก็บรักษาในภาชนะพลาสติก สอง พยายามหลีกเลี่ยงการสูดดมหรือสัมผัสก๊าซขณะเติมน้ำมันรถ เพราะสารที่อยู่ในอากาศสามารถเข้าสู่ปอด และหากกระเด็นสู่ผิวหนังจะทำให้เกิดมะเร็งได้ สาม การหมักเนื้อสัตว์ก่อนปรุงอาหาร การทำอาหารประเภทปิ้งย่างนั้น หากไหม้หรือมีเศษสีดำของการเผาจากถ่านติดอยู่จะทำให้เกิดมะเร็งได้ ดังนั้นหากจะทำการปิ้งย่างอาหาร งานวิจัยของมหาวิทยาลัยแคนซัสพบว่าการหมักเนื้อสัตว์เหล่านั้นก่อนการปิ้งย่างอย่างน้อยประมาณหนึ่งชั่วโมง สามารถลดสารก่อมะเร็งจากการปิ้งย่างได้ถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่ ดื่มน้ำให้เพียงพอ การดื่มน้ำอย่างเพียงพอสามารถลดความเข้มข้นของการขับถ่ายปัสสาวะได้ และลดมะเร็งที่อาจเกิดขึ้นกับกระเพาะปัสสาวะได้ด้วย ควรดื่มน้ำอย่างน้อย แปด แก้วต่อวัน หรือให้ปริมาณปัสสาวะมีสีเจือจางเมื่อขับถ่ายทุกครั้ง ห้า รับประทานผักผลไม้สีเขียว เพราะสารแมกนีเซียมจากพืชผักสีเขียวนั้นช่วยลดมะเร็งลำไส้ได้ โดยเฉพาะสุภาพสตรี อีกทั้งการได้รับสารแมกนีเซียมที่เพียงพอจะช่วยให้เซลล์ในร่างกายของเรานั้นทำงานได้อย่างปกติ การรับประทานผักขมครึ่งถ้วยต่อวันให้ปริมาณแมกนีเซียม เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัม ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกาย หก ออกกำลังกายลดการเกิดมะเร็งเต้านม การออกกำลังกายเป็นประจำนั้นจะช่วยเผาผลาญไขมัน ดังนั้นการออกกำลังกายโดยการเดินเร็วอย่างน้อย สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จะช่วยลดการเกิดมะเร็งเต้านมได้ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ด ลดการส่งเสื้อผ้าไปซักแห้ง จากการวิจัยของ National Academy of Science เมื่อต้นปี สองพันสิบ ระบุว่าการซักแห้งหรือซักน้ำมันจะมีผลให้เกิดสารก่อมะเร็งต่อปอด ไตและตับได้ เมื่อสูดดมเป็นเวลานาน ดังนั้นการใช้สารซักแห้ง ซักน้ำมันที่ทำให้ผ้าเรียบนั้น อาจไม่ปลอดภัยต่อไปอีกแล้ว แปด ลดการใช้ปริมาณสารเคมีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสารฟอกขาว สารเคมีในการขัดห้องน้ำ สารขจัดคราบสกปรกต่างๆ เพราะหากใช้สารเหล่านี้เป็นเวลานาน การสูดดมหรือสัมผัสอาจจะก่อให้เกิดมะเร็งได้การทำความสะอาดห้องน้ำโดยใช้น้ำส้มสายชูก็เป็นทางเลือกใหม่ที่ดีไม่น้อย เก้า หลีกเลี่ยงการผ่านสารรังสี ไม่ว่าจะเป็นการฉายรังแสงดูมะเร็งเต้านมประจำปี การทำแมมโมแกรม เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ก่อให้เกิดมะเร็งถึง สี่ถึงห้า เท่าเลยทีเดียว การตรวจมะเร็งโดยใช้วิธีคลำหาและไม่ผ่านรังสีจะช่วยลดความเสี่ยงภาวะการเกิดมะเร็งได้ดีกว่า สิบ ไม่ใช้โทรศัพท์มือถือโดยการแนบหูเป็นเวลานาน เนื่องจากสัญญาณโทรศัพท์มีคลื่นที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ดังนั้นการใช้โทรศัพท์โดยมีอุปกรณ์เสริมจะลดผลกระทบต่อระบบประสาทและสมองได้ สิบเอ็ด ทาโลชั่นกันแดด เนื่องจากแสง ยู วี จากแสงอาทิตย์มีปริมาณมากในปัจจุบันทำให้เกิดอันตรายต่อผิวหนังได้ ดังนั้นการทาโลชั่นกันแดดจะช่วยลดปริมาณแสงอาทิตย์ที่จะส่งผลต่อมะเร็งผิวหนัง โดยเฉพาะคนที่ศีรษะล้าน มีผมน้อย ควรทาโลชั่นกันแดดเพื่อลดปริมาณสาร ยู วี ขอขอบคุณที่มาของข้อมูลจากเว็บไซต์ โพสาระ ดอท คอม คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิป และถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านนั้นช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ